โอ้วันนี้น้องเบสตื่นแต่เช้าเลยเหรอคะ ทานข้าวพร้อมพี่ไบร์ทที่จะไปโรงเรียนเลยโอ้โหกินอะไรอะครับลูกกินอะไรอะคะ มันคืออะไรอะคะบอกเพื่อนๆหน่อย โอ้เบสกินอาหารเช้าอะคะมีไข่ดาวกับอะไรอะคะฮอทดอกอะคะ วันนี้น้องเบสมาสอนเพื่อนๆพูดอะไรอะคะ
จ้ะ
กออากาพูดดิ หมา หมา วันนี้น้องเบสตื่นเช้ามากตื่นแต่6 โมงเช้าเพื่อจะตื่น จะไปส่งพี่ไบร์ทไปโรงเรียน ระหว่างนี้ก็พี่ไบร์ทกำลังแต่งตัวอยู่พี่ไบร์ทก็จะมาทานข้าวแล้ว โอ้นี่คืออะไรอะคะ น้องเหรอ น้องชื่อว่าอะไรอะคะ น้องชื่อว่าอะไรอะคะเบส ชื่อว่าน้องอะไรอะคะซูมหน้าใกล้ก่อนหน้าใหญ่มากเลย <laughs> หน้าใหญ่มากเลย <laughs> เฮ้ยน้องเบสน้องไบร์ทพี่ไบร์ทแต่งตัวเสร็จแล้ว พี่ไบร์ทสวัสดี FC ยัง
สวัสดีค่ะ
ไบร์ทวันนี้ก็จะไปโรงเรียนแต่เช้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไบร์ทอยู่ชั้นอะไรแล้วบอกเพื่อนๆหน่อย
ชั้น2/2แล้ว
อนุบาล2/2วันนี้พี่ไบร์ทตื่นแต่เช้าเลยเหรอคะอาบน้ำแล้วเหรอคะ
อาบน้ำเลยครับ
ไบร์ทกินอะไรอะครับ
กิน ไข่กับ ฮอทดอก
ไก่ฮอทดอกนะครับโอเคเดี๋ยวไบร์ทกินโชว์เพื่อนก่อนอันนี้ก็คือกิจกรรมยามเช้านะครับ น้องไบร์ทเขาก็จะเตรียมตัวที่ไปโรงเรียนเขาก็จะตื่นแต่เช้ามา ทานข้าวกับน้องตอนเช้านะครับ เอาเลย พี่ไบร์ท กินโชว์เพื่อนหน่อย ตึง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 นี่ครับโอ้โห บอกรสชาติเพื่อนหน่อยกินอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนเป็นยังไง
อร่อยมาก
อู้เหรอนี่นะครับ น้องไบร์ทเขาตื่นเช้าเพราะว่าเขาอยากไปโรงเรียนมากใช่ไหมครับ น้องเบสก็อยากไปโรงเรียนแล้วน้องเบสอยากไปโรงเรียนยังคะ ไปทำซ่อมล่วงแล้ว น้องเบสอยากไปโรงเรียนไหมคะ น้องเบสอยากไปโรงเรียนไหมคะบอกป๊าก่อนค่ะ น้องเบสอยากไปโรงเรียนไหมคะ ไปกับพี่ไบร์ทไหม
ไป
น้องเบสอยากไปโรงเรียนเหรอคะ พี่ไบร์ทวันนี้พี่ไบร์ทอยากไปโรงเรียนไหมครับ
อยากไปครับ
ที่โรงเรียนคุณครูสอนอะไรบ้างอะครับสนุกไหม
สนุก
เพื่อนเยอะไหมครับที่โรงเรียนอะ
เพื่อนเยอะมาก
เพื่อนเยอะมากเลยมีอะไรจะบอกน้องๆไหมถ้าเผื่อแบบน้องไม่อยากไปโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย พี่ไบร์ทอยากบอกน้องๆว่าโรงเรียนน่าสนุกไหม
สนุก
เหรอมีเพื่อนเยอะไหม ที่โรงเรียนอ่ะไบร์ทมีเพื่อนชื่อว่าอะไรมั่ง
กันดั้ม
กันดั้มเหรอโอ้โห เดี๋ยวต่อไปน้องเบสก็จะเข้าโรงเรียนละ โรงเรียนก็จะโรงเรียนละ อ่ะระหว่างรอแม่แต่งตัวก็กินข้าวรอก่อนเลย โอเค กินเลย เนี่ยไข่ดาวเอ้ยไม่ใช่แม่ทำไข่ทอดกับฮอทดอก เดี๋ยวสายๆมาว่าจะ พาน้องพูดแล้ว น้องไม่ยอมพูดน้อง2 ขวบกว่าพูดช้ามากเลย ค่ะลูกค่ะ มันมีอะไรมากคะนี่คืออะไรอะคะลูกนี่คืออะไรอะคะไข่อะคะ แล้วเนี่ยคะลูกเนี่ยคะฮอทดอกอะคะ มันคืออะไรอะคะโอ้โห น้องเบสกินคำใหญ่มากเลย น้องเบสไม่เด็ดดีไหมคะ นี่คือการหลอกล่อให้ น้องเบสกินข้าวนะครับ แต่เช้าเลย ไบร์ทแม่ให้ไปกี่เหรียญ แม่ให้ไปกี่เหรียญวันนี้ แม่ให้ไบร์ทไปกี่เหรียญครับ
สี่เหรียญ
หุย4 เหรียญเลยเหรอเหรียญอะไรอะครับ เหรียญอะไร ไหนให้เพื่อนๆดูสิโอ้โหไบร์ทได้ตังค์ไปเท่าไหร่เนี่ยมานับก่อนดิ10
เหรียญห้า
20 20 บาท โอ้โหได้20 บาทเลยอะเมื่อวานอะแม่ให้ไปเท่าไหร่อะครับ
เออ
แม่ให้ไปเท่าไหร่เมื่อวานจำได้ปะ
สามเหรียญ
3 เหรียญเหรียญอะไรอะเหรียญ10อะดิ
เหรียญห้า
เหรียญ5 3 เหรียญ ไม่ใช่มั้งเมื่อวานไบร์ทเหลือมาจากโรงเรียนเท่าไหร่อะครับบอกเพื่อนฟังหน่อยว่าไบร์ทเหลือไปโรงเรียนได้ไปเท่าไหร่แล้วก็เหลือมาเท่าไหร่
เหลือมาหนึ่งเหรียญ
โหเหลือมา1 เหรียญแล้วอยากกระปุกเลย โอ้โหเก่งมากเลยแล้วน้องเบสล่ะคะ
ค่ะ
น้องเบสก็ช่วยป๊าป๊าขายของเหรอคะลูก วันเนี้ย
จ้า
น้องไบร์ทจะเหลือมาหยอดกระปุกที่บ้านหรือเปล่าวันเนี้ย ที่ป๊าป๊าให้เงินไปอ่ะไอ้ที่แม่ให้เงิน ไบร์ทไปโรงเรียนน่ะ
เหลือ
เหลือโอ้โหเหลือแล้วเอาไปไว้ที่ไหนอะครับ
เอาไว้ที่
ออมสิน
ใช่
โอ้โหเก่งมาก เอ้ยน้องเบสอะคะน้องเบสได้ตังค์เอาไว้ที่ไหนอะคะ ไว้ที่ไหน ปากมอมเลย ไว้พี่ไว้เหรอ ไว้อะไรไม่รู้โอเค ระหว่างแม่ให้ตังค์ไว้ก็ต้องกินข้าวให้หมดนะครับ ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้ ที่บ้านไฟตกตุ๊บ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 เลย ไปกินข้าวให้หมดเร็วจะได้ไปโรงเรียนแต่เช้า นี่นะครับเป็นเด็กก็ต้องกินข้าวก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมใช่ไหมน้องไบร์ท ตั้งใจเรียนเพราะน้องไบร์ทอยากไปโรงเรียนมาก ระหว่างน้องไบร์ททานข้าวนะครับ แม่ก็ใช้น้องไบร์ทอุ้มแมวออกไปข้างนอกเพื่อจะให้อาหารมันไบร์ทวางไว้เรื่องนี้ก็ได้เดี๋ยวเรียกแมวเข้าไปนนอาหารแมวอยู่บนโต๊ะอาหารแมวอยู่บนโต๊ะ นู่นน่ะอาหารแมวอยู่นู้นไบร์ท ไบร์ทเทใส่นี่เลยเทใส่กล่องเลยเอ้ยเทใส่เนี่ยโถแมวเนี่ย เทเลยเทเลยเทเลย ค่อยๆเทค่อยๆเท เทเยอะๆเลย นี่ครับน้องแมวน้องไบร์ทครับแมวน้องไบร์ทตัวเมีย เดี๋ยววันหลังน้องไบร์ท พาแมวไป เอ้ยไม่ใช่พาแมวเดี๋ยวน้องไบร์ทวันหลังพาเพื่อนๆไปดูต้นทุเรียนที่น้องไบร์ทปลูกไว้ ตอนนี้ออกดอกแล้ว ระหว่างอ้าวน้องไบร์ทไปแล้วระหว่าง น้องไบร์ทโรงเรียนแล้วก็น้องไบร์ทก็ให้อาหารแมวครับแล้วก็ วิ่งกลับไปกินข้าวอีก เดี๋ยวเราไปดูน้องไบร์ทกัน เมื่อกี้น้องไบร์ทก็ให้อาหารแมวแล้วตอนนี้ระหว่างรอน้องเบสกินข้าวให้หมดเดี๋ยวไปส่งพี่ไบร์ทกัน เบสกินข้าวหมดหรือยังคะ โอ้โห แซ่บไหมคะแซ่บไหมคะ แซ่บมากระหว่างนี้ก็ น้องเบสกับน้องไบร์ทก็กินแข่งกันนะครับใกล้หมดแล้วพี่ไบร์ทก็ใกล้หมดแล้ว เหลือแป๊บหนึ่งจะได้ไปโรงเรียนกันละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน
บ๊ายบาย
ยังไม่พูดไม่จบเลยโอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้น้องไบร์ทกับน้องเบสเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมนะครับผม
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ น้องไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย